สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันในวันหยุดพักผ่อนสุดสัปดาห์สบายๆกันวันนี้นะคะ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่หรือเปล่า ส่วนแม่หมอเองก่อนหน้านี้ก็รู้สึกเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงทางพลังงานค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แม่หมอก็เลยจะเน้นพักผ่อนแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ ทำให้นึกถึงเรื่องการเยียวยาเลยอยากจะมาเปิดไพ่สนุกๆกับเพื่อนๆเนาะในคลิปนี้ แม่หมอได้ใช้ไพ่ Herb Crafter เขาเป็นไพ่ที่พอเปิดแล้วรู้สึกทันทีเลยนะว่ามันมีพลังการเยียวยาที่สูงมากๆค่ะ ขณะแม่หมอก็ไม่ได้ใช้นานแล้วนะ พอเปิดรู้สึกแบบโล่งเลยหายใจโล่งเลยแบบรู้สึก ว่า ให้พลังทางด้านนี้มากๆเลยทีเดียวเนาะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ช่วงนี้เรื่องไหนที่ ไพ่อยากจะบอก เกี่ยวกับการเยียวยาแล้วก็ชาร์จพลังเพื่อเราจะได้เริ่ม ต้น ในการทำงานและการใช้ชีวิตกันได้อย่างสดชื่นนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ในข้อความแรกที่ไพ่ ได้ให้มานะคะ ได้ Six of Fire แล้วก็ Ten of Air Six of Fire คือ6ไม้6ใช้คำว่าอะไร6ไม้เท้า10ดาบ แล้วก็ได้ใบ Awakening กับ Awakening ก็คือ The Judgment และใบสุดท้ายก็คือ The Star นะคะ ขอเรียงนิดหนึ่ง ไม่ค่อยตรงวันนี้ ข้อความแรกค่ะไพ่อยากจะบอกว่าขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะ กับการตัดจบ 10 ดาบกับ6ไม้เท้า ตัดจบกับเรื่องบางเรื่องค่ะ ที่คุณตัดไปแล้ว มันเป็นเรื่องที่คุณจะรู้สึกว่าคุณกังวล แม่หมอเลยขอเปิดไพ่เพิ่มเนาะ ว่า มีอะไร ที่คุณรู้สึกกังวลก่อนหน้านี้ ได้ Chariot 7 ดาบ แล้วก็ 8 ดาบ ทั้ง 7 ดาบ ทั้ง 8 ดาบ จริงๆก็คืออยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่คุณกังวล ว่าคุณจะไม่สามารถสื่อสารหรือแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของคุณออกมาได้ คุณไม่สามารถที่จะมันเหมือนกับคุณเคยอยู่ในสถานการณ์ที่แบบคุณรู้สึกว่าคุณไม่เป็นตัวเองอะอยากจะพูดอย่างนี้ออกไปก็ไม่ได้ หรืออยากจะคิดแล้วก็แสดงออกไปอย่างเงี้ยไม่ได้ เหมือนกับคุณจะต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ คนอื่นเขาว่าแบบเนี้ยก็ต้องว่าตามๆกัน โดยที่บางทีอะคุณก็ทำตามเขาโดยที่คุณก็ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า เอ๊ะแบบฉันจะทำอย่างนั้นไปทำไมคือทำไปเพียงเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณทำไป ตามที่สังคมเขาบอกอะหรือกลุ่มเพื่อน หรือกลุ่มของคนในครอบครัวที่เขาบอกว่า เออมันดี เออแล้วทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะ เอออย่างนี้ทำอย่างนี้ไม่ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย คุณน่าจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้มาบ้าง มันเลยบางครั้งอะมันทำให้คุณน่ะ มันทำให้คุณรู้สึกว่า พอคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความเป็นตัวตนของคุณได้อะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่รู้ บางทีคุณไม่รู้เพราะว่าตัวคุณน่ะ รู้สึกว่าฉันไม่รู้อะไรเลยเองก็ได้ หรือคุณไม่รู้เพราะว่าคนอื่นน่ะเขามาบอกว่า เออ เธอไม่รู้อะไรหรอก เพราะฉะนั้นเธออะทำอย่างนี้ดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น แล้วไอ้ความรู้สึกอย่างเงี้ย มันทำให้คุณจะต้องยอมทำตามความคิดของคนอื่น หรือทำตามสิ่งแวดล้อมไปโดยปริยาย ลองนึกดูว่ามันมีเหมือนกันในหลาย ๆ ครั้งที่มันมีเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้ แล้วเราก็ปล่อยผ่าน ซึ่งพอมาถึงข้อความแรกอะต้องบอกว่าไพ่อะขอปรบมือรัวๆให้กับความกล้าหาญของคุณ ที่คุณได้มีจุดที่คุณรู้ในสิ่งนี้ว่า เอ๊ะ ทำไมฉันจะต้อง มันอาจจะถึงเวลาด้วยแหละ ที่คุณจะเริ่มเติบโตอะเริ่มเติบโตจริงๆอะเพราะว่ามันมีไพ่ใบที่3คือ The Judgment ใบนี้นะคะ The Judgment คุณเริ่มเติบโต เพราะฉะนั้นคุณเริ่มมีเอ๊ะ มีคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะ เมื่อก่อนฉันไม่เคยคิดเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฉันเริ่มคิดว่า เอ๊ะ ฉันต้องคิดอย่างนี้ด้วยเหรอ ทีนี้มาถึง พอมาถึงตรงเนี้ยไพ่เลยอยากจะบอกว่าอยากแสดงความยินดีที่คุณเริ่มรู้สึกตัวว่า ความคิดเห็นของคุณน่ะมันมีค่า นะคะ ความคิดเห็นของคุณน่ะมันมีคุณค่ามันควรจะต้องถูกแสดงออกมา มันควรจะต้องได้ใช้ มันไม่ควรเป็นสิ่งที่ คุณจะต้องยอมให้สังคมอะกลืนความคิดเห็นของคุณ หรือสิ่งที่คุณอยากแสดงความเป็นตัวตนของคุณน่ะออกมา เนาะ โอเค ขอลิงก์นิดนึงละกันค่ะ ไพ่10ดาบตัวเนี้ย เขาใช้สัญลักษณ์ของพืชที่ชื่อว่า อัลฟาฟา อัลฟาฟาเนาะ อัลฟาฟาค่ะ เขาบอกว่าเป็นพืชตระกูลถั่ว แล้วก็ เป็นพืชตระกูลถั่ว พบในแถบแบบตะวันออกอาหรับอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่าพืชชนิดเนี้ยมีความแบบ เหมือนมีรากอะค่ะ ที่แบบมีความสามารถในการแบบว่ายืดลงไปได้ถึงแบบ130ฟุตเป็นร้อยๆฟุตเลย แล้วก็โดยตัวเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ดูดซึมสารพิษ ซึ่งเขาใช้เป็นสัญลักษณ์ของ ไพ่ทาโร่ก็คือ10ดาบ 10ดาบในความหมายของไพ่ทาโร่ก็คือการแบบว่า เจ็บแต่จบ ก็คือจบอะ จบกับสิ่งที่มันไม่ใช่แล้วอะ กับความคิดเดิมๆที่มันไม่ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นคือข้อความแรกไพ่มาแสดงความยินดีเลยว่าคุณ ถึงจุดที่คุณได้เวลาที่คุณต้องรู้แล้วอะ ในไพ่ใบที่3อะค่ะ เป็นไพ่ Awakening ก็คือ Judgment ถึงเวลาละที่คุณจะต้องรู้ เป็นไพ่ที่บอกว่า คุณน่ะมีศักยภาพในตัวคุณที่คุณจะทำอะไรได้บ้าง ให้คุณน่ะซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับความรู้สึก แล้วประเมินความรู้สึกของคุณเองจริงๆอะกับสิ่งอื่น กับ ผู้คนรอบข้าง ความคิดของสังคม ให้ซื่อแต่แล้วให้กลับมามองความสัมพันธ์เหล่านั้นน่ะ ประเมินแล้วก็ลองดูซิว่าจะปรับให้ความคิดหรือค่านิยมทางสังคมอะสามารถสอดคล้องกับ ความเป็นตัวตนของคุณเองอะได้ยังไง ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเจอคนที่เขาแบบ ไม่ยอมรับความคิดเห็นของคุณเลยอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะต้องปล่อยวางให้อภัยเขาแล้วก็ปล่อยเขาไป เพราะว่ามันถึงเวลาละที่มันจะต้องตัดสินนะ judgment เนี่ยคือไพ่ของการตัดสิน แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องตัดสินแบบเลิกคบเขาไปนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นญาติพี่น้องอ่ะ มันเป็นสิ่งที่แบบว่าคุณอาจจะแบบไม่สามารถที่จะแบบ ยกเลิกหรือตัดขาดเขาได้ แต่ว่าคุณสามารถที่จะมีระยะห่าง มีสเปซ มีช่องว่างของคุณเองในการที่คุณจะสามารถที่จะเยียวยาตัวเอง ใบสุดท้ายได้ The Star ของข้อความแรกนะคะ ได้ The Star คือคุณจะได้มีสเปซของการที่คุณอาจจะสามารถที่จะ เยียวยาและรักตัวเองได้ นี่คือข้อความแรกค่ะ ส่วนข้อความที่2นะคะ เรามาดูกันต่อเลย ข้อความที่2ได้ Ace of Fire ก็คือ 8 ไม้เท้า อันที่2คือ Ace of Fire เหมือนกัน โอ๊ยตายแล้ว ไม่ใช่อันนี้ ขอโทษที ขอโทษทีนะคะ แม่หมอหยิบผิด ได้ Two of Cups Two of Waters นะคะ อันที่2คือ The Hierophant อันที่3คือ Seven of Waters ก็คือ7ถ้วย แล้วใบสุดท้ายของข้อความที่2คือ Hijra of Air อันนี้ก็คือ Page ไม้เท้านะคะ โอเค และมีการเปิดไพ่เสริมสำหรับข้อความที่2ได้ Queen ถ้วย 9 ดาบ แล้วก็ The Magician นะคะ โอเค ข้อความที่2ที่ไพ่อยากจะบอกคือ มาตรฐาน เรื่องที่สำคัญสำคัญในชีวิตคุณนะคะ คุณเท่านั้น ที่จะเป็นคนบอก ตอนที่คุณเนี่ยยังไม่รู้อะไรอะตอนที่คุณยังไม่รู้ว่าคุณน่ะเก่งขนาดไหน คุณยิ่งใหญ่ขนาดไหน คุณมีความสามารถขนาดไหนอะ คุณรู้ไหมว่าตอนนั้นน่ะ คุณน่ะได้ล้มเลิกความคิดดีๆ ไอเดียสร้างสรรค์ดีๆของคุณน่ะออกไปเกือบหมด แล้วคุณก็ไม่ได้ทำมันเลย แต่พอมาถึงตอนนี้แล้วอะมันถึงเวลาที่มันเป็นเวลาที่คุณได้รู้ละว่าตัวคุณน่ะ มันเก่งขนาดไหน แล้วก็มีความสามารถขนาดไหน มันถึงจุดที่คุณน่ะเปิดใจยอมรับว่า การที่คุณน่ะจะได้รับสิ่งดีๆในชีวิตจริงๆอะ มันมาจากตัวคุณ มันมาจากตัวคุณ มันไม่ได้มาจากสังคม สิ่งแวดล้อม ไม่ใช่ว่าสังคมไม่ดี แต่ว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่มาทำให้ตัวคุณดีขึ้นได้ หรือตัวคุณเป็นคนที่ดี ที่พิเศษในโลกนี้ขึ้นได้อะ เมื่อคุณยอมรับอย่างนี้แล้วอะ คุณจะรู้สึกว่า คุณจะไม่คุณจะโฟกัสที่ตัวเองมากขึ้นอะคุณจะไม่โทษคนอื่น แล้วคุณจะหันกลับมาพัฒนาตัวเอง ไพ่อยากจะบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีจินตนาการมาก มีความคิดสร้างสรรค์ที่อยู่ในตัวคุณเยอะแยะเลย เนี่ยค่ะ7ขอโทษที7ถ้วยตัวเนี้ย เป็นสัญลักษณ์แทนด้วยต้นเบิร์ชเนาะ7ถ้วย7ถ้วยอ่ะคือถ้าพอนึกออกเนาะจะเป็นภาพถ้วยนะ7ใบเรียงแล้วก็จะเป็นคนแบบคอยเลือกมันเป็นตัวแทนของการบอกว่าคุณมีไอเดียมากมายเลยแต่คุณน่ะเคยล้มพับไปหมดเลยเพราะว่าตอนนั้นน่ะคุณไม่ได้เชื่อในตัวเอง พอมาตอนนี้ไพ่ก็เลยบอกว่าให้คุณน่ะหันกลับมาสร้างสรรค์ สิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองให้กับสังคมได้แล้ว อ่ะมาดูต่อปกิณกะเนาะ ไพ่ใบนี้เขาใช้สัญลักษณ์แทนคือต้นเบิร์ชต้นเบิร์ชอะค่ะเป็นต้นไม้ทางยุโรปที่ชอบขึ้นในที่ที่เป็นภูเขาสูงอากาศหนาวๆทีนี้ในตำนานนะบอกว่าต้นเบิร์ชอะ เคยอาจจะแบบเหมือนหายไปละ แต่ว่าในภูเขาที่แบบหนาวเย็นมากอะค่ะหายไปละหลายปีต่อมาเขาก็สามารถแบบมางอกขึ้นมาใหม่ได้ เขาสามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่แบบมีหลากหลายสีผลัดใบละปัจจุบันอะเขาจะนำมาในตำนานอะเขาเอามาใช้กวาดแบบกวาดพวกสิ่งที่ไม่ดีออกไปอะค่ะแล้วในปัจจุบันอะเขาสามารถเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะเขาเลยจะเอาต้นไม้ชนิดเนี้ย มาทำพวกเฟอร์นิเจอร์ใช้งาน เขาเลยมาใช้เป็นตัวแทนของ7ถ้วยตัวนี้แหละ ดังนั้น โดยสรุปของข้อความที่2อ่ะเขาบอกว่าการที่คุณอ่ะคิดว่าสิ่งต่างๆในชีวิตของคุณอ่ะมันมาจากตัวคุณอย่างแท้จริงอ่ะมันจะทำให้คุณอ่ะให้ค่า ให้คุณค่ากับตัวเองว่าคุณสำคัญที่สุด และสิ่งนี้ค่ะเรื่องนี้ค่ะมันคือการเยียวยา Page ใบสรุปของข้อความที่2คือ Page of Swords มันคือการเยียวยาตัวคุณเอง มันคือการเยียวยาตัวคุณเองที่สุดยอดที่สุด เพราะว่าการที่คนเราอะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า คุณรู้ไหมปัจจุบันน่ะมันสอดคล้องกับ ผลงานของทางวิทยาศาสตร์มากมายที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของการเห็นคุณค่าของตัวเอง การรักตัวเอง มันทำให้ ก่อให้เกิดสารและฮอร์โมนพวกสารสื่อประสาทฮอร์โมนต่างๆอะค่ะที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายและทำให้เรารู้สึกสงบ ลดความวิตกกังวล แล้วก็ทำให้เกิดความสมดุลทางอารมณ์ขึ้น และสิ่งนั้นแหละ มันจะมาซึ่งคำว่าที่เราเรียกว่าความสุขอะ คำว่าความสุขอะมันสำคัญมากมัน ไม่สามารถเกิดขึ้นจากใครได้ย้อนไปจากตอนแรกก็คือว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สังคมอะสร้างให้เราแต่เราอะ คำว่าความสุขอะมันเป็นสิ่งที่เราอะต้องสร้างจากภายในตัวเราเองเนาะโอเคมาดูข้อความที่3นะคะจากที่ไพ่ได้เปิดให้เรา1ไม้เท้าตามด้วย8ไม้เท้า และ3ถ้วย ใบสุดท้ายก็คือ4ดาบ ข้อความสุดท้ายเมื่อคุณตัดจบกับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับคุณแล้วคุณรู้ละว่าตัวเองมีความสามารถขนาดไหน สิ่งที่จะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้กับคุณต่อไปเป็นข้อความที่3ที่ดีที่สุด คือ ไพ่อยากจะให้คุณเริ่มต้นจุดไฟจุดประกายไฟของคุณเนี่ยด้วยการมีความสุขความสบายใจ3ถ้วยเนี่ย3ถ้วยก็คือคุณจะมีความสุขกับคนรอบข้างก็ได้แต่อาจจะเป็นคนรอบข้างที่ เป็นกัลยาณมิตรอะเป็นคนที่เยียวยาเป็นคนกลุ่มเดียวกับคุณ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า คุณอาจจะแบบไม่ได้มีจังหวะอาจจะงานยุ่งไม่ได้มีจังหวะที่จะไปเข้าหรือจะไปรู้จักใครที่แบบว่าเป็นคนที่ชอบเหมือนกันยังไม่มีจังหวะเวลาคุณสามารถที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเองอย่างเช่นมี activity ที่ตัวเองชอบทำอะไรที่ตัวเองรักและมีความสุข รู้สึกและนึก appreciate อะคือซาบซึ้งกับสิ่งที่ตัวเองมีความสุขที่ตัวเองมี เนี่ยมันสามารถทำได้หมดเลยแล้วสิ่งนี้ค่ะมันจะนำมาซึ่ง ความสงบสุขในใจและ ความสงบสุขความรักในตัวเองเนี่ยแหละค่ะมันจะเป็นตัวที่แบบ ชูโรงอะเป็นตัวที่จะทำให้เราอะ เกิดการเยียวยาแล้ว กระตุ้น ภายในความรู้สึกของเราอะ ให้มันรู้สึกแบบ refresh ขึ้นมาอีกครั้งและสิ่งนี้ค่ะ มันจะทำให้เรามีชีวิตชีวาอีกครั้งแล้วก็พร้อมที่จะออกไปสู่โลก กว้าง ออกสู่โลกที่เราอาจจะเคยใช้ชีวิตอยู่ แต่มันจะนำในแง่มุมที่แตกต่างออกไป มาให้เราเห็น โอเคค่ะ วันนี้ก็น่าจะครบจบแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง ก็อยากจะให้เพื่อนๆลองนำคำแนะนำจากไพ่นะคะ ไปใช้กันบ้าง แล้วถ้าเกิดได้ผลอะไรยังไงก็คอมเมนต์กลับมาคุยกับแม่หมอได้นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ